มึงไม่ต้องกลัวนะเบบ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปใช้ชีวิตกันเหมือนเดิมแล้ว กูคุยกับป๋าไว้หมดแล้ว มึงไม่ต้องทำอะไรมาก มึงแค่กลับไปมีครอบครัวกับกูแค่นั้นก็พอ ทางออกเดียวสำหรับกู กับมึงแล้วก็ทุกๆคน ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว กูไม่ทำให้มึงเจ็บหรอก
ไอ้เชี่ยเว้ย ชาลี
หยุดซะมึง หลับไปซะให้ชาลี
เว้ย เว้ย ชาลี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 ตื่นตื่นตื่น ชาลีตื่น
พี่เป็นไงมั่ง
ไอ้เบบ
มึงไม่ต้องมาพูดชื่อกูเลย มึงกล้าทำอย่างนี้ได้ไงเว้ย
แต่กูรักมึงนะเว้ยเบบ
รักที่อะไรล่ะ ที่ผ่านมา กูคิดว่ามึงเป็นเพื่อนคนเดียวของกู เพื่อนที่สำคัญที่สุดเพื่อนที่กูไว้ใจที่สุดมึงฉวยโอกาสมึงเอาความคิดของตัวเองมาตัดสินคนอื่นมายัดเยียดคนอื่นแม่งโคตรน่าสมเพชเลย
แล้วถ้ากูไม่ทำแบบเนี้ยมึงมีวิธีที่ดีกว่านี้ป่ะมึงมีวิธีที่จะทำให้โทนี่เลิกยุ่งกับมึงเลิกยุ่งกับกูเลิกยุ่งกับทุกคนในทีมป่ะ กูเชื่อว่าวิธีนี้แม่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วเว้ย แค่มึงกลับไปกับกู แค่มึงทำตามที่ป๋าบอก เรื่องวุ่นวายที่ผ่านมาทั้งหมดแม่งก็จบ ป๋าก็จะเลิกยุ่งกับมึง เลิกยุ่งกับพวกเรา มึงกลับไปกับกูนะ
โอ้ย ถ้ามึงยังมีสามัญสำนึก และก็ความเป็นมนุษย์เหลืออยู่ในตัวมึงนะ มึงช่วยออกไปกับชีวิตกูอะ ไม่ต้องกลับมาหากูอีก ไปชาลี ทำไมมึงต้องทำแบบนี้กับกูวะ ทำไมมึงต้องทำแบบนี้กับกู ทำไมคนที่กูรักต้องหักหลังกูทุกคนเลยอะ ทำไม
Speed of love คือทางของหัวใจ เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ 'Cause we are born a winner. We go together. Let's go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  All together. Let's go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  Now and forever. Let's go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  Moving at the speed of love.